หัวหน้าอย่าเฝ้าต้มเนื้อผักนะเดี๋ยวไปหาปลามาก่อยมาลาบใส่ก่อนมึงเนี่ยโอ้ยผักกระเดาของมักเลย
เอ้ยเอาเอาปลานิลเด้อจังก้อยแซ่บ
โอ้ยเลือกได้ปานปลาเพิ่นเลี้ยงไว้เลยได้ปลาหยังก็สิเอาเบิดนั่นล่ะเดี๋ยวถ่ายจะเข้าเด้อ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งปลานิลอยู่เขื่อน ไปลาบแลงครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้มันเป็นลม นิ่งๆจักหน่อย ก็สิบ่พอมีลุ้นอยู่แน่บ่ ผมว่าสิมาส่องเบิ่งอยู่หมายเก่าที่เคยหมาน ตรงจุดนี้ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมสิ ขึ้นซ่อมอยู่ อยู่ต้นนี้นี่ ไม้นี่มันโล่งเหลียวเห็นไกล แต่เก่าไม้นี่ปลามันเข้าช่วงค่ำๆพุ่นล่ะ มา เดี๋ยวมานั่ง ซ่อมมึงดีกว่าครับพี่น้องจากนี้ไปหาคำเทียหมานจักตัวจักใด ผมว่าแม่นปลานิลล่ะครับพี่น้อง ขึ้นอยู่หิมป่าไกลๆพุ่นเด้อ แม่นอีหลีแม่นอีหลีปลานิลอีหลี จังใดโดนบ่อุ้ยโดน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 อยู่ครับพี่น้องอุ้ยผมว่ามันบ่โดน อุ้ยดึงไว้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 โอ้ย โอ้ยฟุก โอ้ยหลุดโอ้ย กำลังสิบอกว่าฟุกจนได้โอ้ย ระยะมันไกลครับพี่น้องน่าสิ เขาบ่เลิก โอ้ยปักบ่เลิกบ่นั่นกะ เฮ้ยเนื้อขาด โอ้เสียดายเสียดาย โอ้ แม้แต่เก็ดก็บ่ได้น่าสิถึกถึกบินบินครับพี่น้องมันก็เลยหลุดไปโอ้เสียดายเสียดายเสียดาย <laughs> ตัวแรกแหกบ่มานซ้ำเอ้า นั่งซ้อมมึงไหมครับพี่น้อง บักหลายเข้ามาครับพี่น้อง โดนบ่โดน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 ครับพี่น้องโอ้ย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  ดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามาอย่าคงอย่าคง ดึงเข้ามา ดึงเข้ามามามาโอ้หลุดกระป๋องหลุดกระป๋องหลุด โอ้ยหลุดทำโอ้ยขาดด้วย โอ้ย โอ้ยเนื้อขาดไปแล้วครับพี่น้องโอ้บ่น่าดึงสู้เลย โอ้ย เสียดายเสียดายเสียดายครับพี่น้อง โอ้ย มื้อสิบ่หมานเฮ็ดจังไดก็บ่ดีไปเบิด โอ้ย แม่นสิ บ่คือดอกครับพี่น้องมื้อนี้เบิ่งอาการแล้ว สองโตก็พลาดสองโต เฮ้ยแม่นสิได้กลับเลยล่ะครับพี่น้องมื้อหลังพุ่นละ จึงว่ากันใหม่ไป หัวหน้าไปนอนนากันปะ
เอาปลาไปก้อยอยู่นู่นเลยเหรอ
จักป่าอยู่ไส
เอาไม่ได้สักตัวเลยเหรอ
บ่เรียกว่าสิชวนไปดักหนูอยู่ป่าอ้อยอยู่นาไหม
ไปเดี๋ยวนี้เลยปะ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของยังตามไปที่หลังก็ได้เดี๋ยวขอไปดักกับสิ่งก่อน
เออก็เดี๋ยวเก็บของก่อน
ไปดักกลับไปก่อน เออเออเก็บของแล้วตามมาเลยเด้อถ่ายอยู่หน้าพุ่นเด้อ
เออ เออเออ
เปลี่ยนแผนครับพี่น้องมาหากินทางบกล่องเบิงเพื่อ ไผบอกทางน้ำมันบ่หมานนี่ได้กลับสิ่งมาหกหลังกับเงียอีกระปู เที่ยวมาหน่อยบ่เป็นหยังเด้หาอีกระปูได้ ได้หกโตครับพี่น้องก็เลยเอามาหกหลัง นี่พอดีผมเห็น เห็นห้อยหนูมันกัด กัดอ้อยอยู่แจน นี่นี่ครับพี่น้อง นี่ไงพี่ ผมดูว่า ไม่หรือเก่าโอ้ผมว่าไม่ใหม่อยู่แหละนี่ โอ้ยังไม่ใหม่อยู่ไม่ใหม่อยู่ห้อยกัดมันขึ้นพ่อมีนี่แค่นี้มาเดี๋ยวว่างกลับสิ่งเลยครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิค่ำก่อน แล้วแล้วครับพี่น้องหกหลัง เดี๋ยว มืดๆจังมาลุ้นกัน ไป ตอนนี้เวลาประมาณน่าจะสองทุ่มกว่าๆแล้วครับพี่น้องเบิ่งคุณแม่บ้านผมกางเต็นท์เรียบร้อยไปะ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปเลาะเบิ่ง เบิ่งกับสิ่งก่อนว่าสิได้หยังกินแลงบ่คืนนี้ กับสิ่งหกหลัง ได้เห็นจักหางก็ถือว่า ประสบความสำเร็จเลยล่ะครับพี่น้อง มื้อสิบ่หมาน ห่างกับสิ่งก็ยังบ่หมานว่าโอ้ย หมดขึ้นกับปูเรียบร้อย สิได้กินบ่ <laughs> ทรงนี้ <laughs> เอาตามเขามายัง
เอ้าไม่รู้คิดว่าเดินหน้าต่อเข้าไปเรื่อย
ถอยออกไปถอยออกไป หลังแรกก็ มิดซีดีเลย หลังสองโอ้ ย่านบ่ได้กินอยู่ครับพี่น้องเป็นแนวนี้เบิ่งแน่พี่ หมดขึ้นกับปูผมเรียบร้อยคู่หลังเลย เออ มือบ่หมานอีหลีล่ะครับพี่น้องเบิ่งอาการแล้ว หรือว่า หนูยังบ่ได้ออก ไม่จังใด โอ้ เห็น แถวไม้แล้ว เฮ้ย หลังนี่มีลันครับพี่น้องหลังนี่โอ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ใส่จุ๋มจิ้มไม่บ้านผมครับพี่น้องเดี๋ยวว่าแม่ว่าแม่ อี มาแล้วมาแล้วโอ้ใส่จุ๋มจิ้มเอาใส่จุ๋มจิ้มก็ดีใจแล้วครับพี่น้องเออถือว่า
ได้กินแรงแล้ว
เออ ถือว่า ถือว่ามีแนวกินแรงแล้ว
ออกเอาทางนี้เหรอ
เดี๋ยวผมให้เบิ่ง ร่องรอยมันก่อนครับพี่น้องนี่ นะครับ ให้เบิ่งขี่มันว่าเป็นหนูหน่อยหรือหนูใหญ่ เห็นไหมแม่นโตเมื่อกี้นี่บ่นี่ ประมาณนี้ก้อนซ้ำนี่ นี่แต่เก้าก้อนน้อยๆเขาเจ้าว่าหนูใหญ่เด้แม่นบ่ <laughs> นี่จังใด ไปเหลืออีก หลังหนึ่ง อืมเห็นหางกะ ดีใจแล้วล่ะ <laughs> ผมหยุมใส่ตรงใกล้ๆกันนี่เลย หกหลังเนาะ หุ้ย หุ้ยหลังนี่กะลั่นครับพี่น้องอุ้ยลั่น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 มีตัวดีใจไปก่อนละใส่ละกลับ ใส่ละอู้นี่นี่นี่โอ้ โอ้ตัวนี้อุ้ย ตัวนี้ใครอยู่ครับพี่น้อง เท่าเท่านี่ละเท่าเท่านี่ละโอ้ย โอ้ หางนี่ใกล้จังหน่อยดี หางนี่เป็นที่เอาจังหน่อยนี่เอ้ยว่าสิพ่อเตหนูน้อยบ่แม่นเด้อหูยสุดยอดสุดยอดบ่วงเอ้ยบ่วงมันว่าบ่วงอีกแล้วกับสิ่งหกหลัง ได้อยู่ สองหางครับพี่น้องโอ้ ใครก็ ใครก็หากินทางน้ำอยู่
สิบ
เออทางบกนี่เอ้าจังได้กะได้ก้อยแล้วครับพี่น้องแรงนี่
ไม่ใช่ไก่ปลาไก่เนื้อ
เออ บ่ได้โอ้เอ้ย บ่ได้ก้อยปลาก้อยหนูก็ได้ไปเดี๋ยวไปเฮ็ดหยังกินแลงก่อนครับพี่น้อง หนูสองตัวนี้ <laughs> เฮ็ดกินเท่เดียวเลยแหละครับพี่น้องในบ้านผมเพิ่นทอดทอดแล้วจังมาฟักครับพี่น้องเพราะปกติแล้วสิเอียงเขาปิ้งเพิ่นบอกว่าไอ้ทอดแบบเนี้ยมันแซ่บกว่าปิ้งว่าซั่นเอ้าจัดสรรโลด เครื่องก็เตรียมพร้อมนี่สิเอาบักม่วงมา ก้อยใส่แซ่บๆครับพี่น้อง มีหอดใบบักกูดเอ้า ฟักแล้วบัดนี้ก็สิ ตำให้แหลกๆแล้วครับพี่น้องตำให้กระดูกมัน ละเอียดเนาะ <laughs> หนู หนูเท่าๆนี่แหละผมว่ากระดูกพอดีแหละพอดีไปพลอยเนาะ พี่เด้อผักลืมบอกพี่ ผักกับพี่อุ้ย
ผักเยอะกว่าหนูอีก
<laughs> เอามันปานนี้แหละผักกาดแล้วก็ นี่สะเดา มีหอดผักเมกเอาแล้วแต่เพิ่นสิหามาเอายั่วคักๆ เอาเอาบักม่วง ยั่วใส่น้ำ ตำบักม่วง กับ เนื้อหนูให้แหลกๆเข้ากันบัดนี้อุ้ย ว่ามันแหลกหรือว่าหัวหน้าปะนะ เอาแล้วละมั้ง ขวดใส่ถ้วยนี่เด้อ สิมายั่ว มันสิยั่วใส่โคกบ่ใส่ถ้วยดีกว่าเนาะ
อืม
เอ้ย หนูสองตัวได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
<laughs>
อืม
อืม
โอ้ยฮะ นี่แค่ออก คือคือคือว่านี่ แต่ลิ้นตนสาดเนาะ หนู หนูน้อยเนาะ บ่น้อยหรอกว่าเท่าๆนี่แหละมาเอาเครื่องลงบาดนี่ ข้าวคั่วเต้าลงก่อนเลย
พอยัง
เอาเอาอีกจังหน่อยเนี่ยมาข้าวคั่วพอละวะ อย่าหนักเครื่องเลยเด้อหนู
เฮ้ยเอาเอาอันนี้กันดีกว่าอันนี้เสีย
หนูน้อยเดียว
<laughs>
เอาผงนัวตามลงไป อืม หนูบ่หลาย ใส่ ปลาแดกหลายเค็มเนี่ย อ๋อ หอมลงเลยเด้
อืม
จังซิมทีหลัง ก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดใบบักนาวบู๊ยเบิ่งผักเพิ่นแหน่พี่ เอา
ใช้มือเลยเด้
เอ้เอาโลด ยั่วอืมมือนี่ล่ะมันคัก มันแซ่บอยู่นำมือนี่ล่ะ เอา เอาละมา
มาชิมเหรออ่ะ
ขอ ขอจิ้มมึงเนี่ย อืม พอดีแซ่บพอดีแซ่บบ่ต้องปรุงเพิ่มเลย เสียดายแต่ว่า ไอ้มันบ่สมมันบ่สมปานใด ย่องซะอีกเนี่ย เอาละเอาละเอาละมามามาได้เลยดีกว่า จวกตรงนี้รวด อุ้ยคักเลยบาดนี้ครับพี่น้อง เอากินมะม่วงครับเอาบ่บ่สมก็ได้ มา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 ครับพี่น้องบาดนี้แซ่บๆน้ำกันเด้อ
ถ่ายถ่ายผักใหญ่กว่าถ่ายนิ้วอีก
นี่เอามันประดันละ
มันก็หลายอยู่เด้ล่ะ
อยากอยากกินก้อยปลาเต้ได้กินก้อยหนูแล้วครับพี่น้องเงาคือกันละแซ่บคือกันละ
เอออิ่มคือกัน
ช่วงนี้รู้สึกว่าสิหาหาหนูนี่ กินหนูนี่ง่ายก็กินปลาครับพี่น้องช่วงนี้เอามามามา
อืมได้
แซ่บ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 
ได้อะไรก็กินหมดละ
อืม พี่ อืม อืม อืม
อืมอ่ะ อืม
<laughs> ไม่ว่าผมเตรียมลูกโดดมาให้อยู่ สุดยอดละมุนลิ้น ยอดพักกันแล้ว แซ่บบ่แพ้ลาบปลาก้อยปลากันนะครับพี่น้อง หนูปลาอ้อย ก้อยหนูปลาอ้อย ว่าก็ต่อยคำหน่อยแต่คือเอาคำใหญ่ๆเนี่ย
<laughs>
พี่เอาคำใหญ่ๆพี่มันจังคักมันจังสะใจ
อืมเอาโลด
พี่ พี่คุยคำใหญ่ๆพี่ อี อืม อืม
<laughs> คือว่าอาปากกว้าง
ว่าบ่ได้คำเขาเต็มคำปาก คำหน่อยบ่ถึงใจแล้วคำยังไงไม่ถึงใจ
ได้กินทั้งตัว
อื ม
หยอดลงมา
อืม มันมีหมกจี น้ำมันกินทั้งเม็ดเลย
มันเข้ากันมาผักเม็กอะ
อืมเขา เขาก็ยางก่อน <laughs> คือม่วงเลย
ยอด ยอดมันงามก็เลยเก็บมา
อืม อืม มื้ออื่นนี่ย่างมาเห็นยังอยู่ <laughs> เบิดจำนี่แหละหนูไป เอาไปหลายรอบเลยเนาะ สองคนกินพอดีอิ่มครับพี่น้องเพียแดดแสด สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่ก่อนละครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปแล้วครับผมไปะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละครับพี่น้อง คำสุดท้ายญาติกันกินนี่แห้งแซ่บ บอกมอง ผักกระเดาข่อยบ่เบิดซ้ำ